สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับนักธุรกิจหรือจะเป็นในส่วนของ SME นะฮะที่อยากจะมีอีเมลส่วนตัวเอาไว้เฟี้ยวฟ้าวนะฮะเช่นนะครับเป็นอีเมลแล้วก็ @yourbrand.com นะครับที่เป็นแบรนด์ของเราเองที่เป็น at ชื่อร้านของเรานะครับหรือชื่อของเราเองนะครับที่เป็นอีเมลสั้นๆ แล้วก็เป็นอีเมลส่วนตัวนะฮะ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวแล้วก็มาสอนการสั่งซื้อหรือการทำด้วยตนเองนะครับโดยที่ ง่ายๆมากนะครับไม่กี่ขั้นตอนนะครับในการที่เราอยากจะมีอีเมลเป็นของตัวเองนะฮะดูคลิปนี้แล้วนะครับก็จะมีอีเมลนะฮะพร้อมกับเว็บเมลที่เป็นส่วนตัว เป็นของตัวเองที่สามารถที่จะล็อกอินผ่าน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับ หรือหน้าเดสก์ท็อปนะครับได้ทั้งหมดนะครับ preview นะฮะผมดูอีเมลนะฮะเดี๋ยว preview ให้ดูก่อนนะครับ preview ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ฮะซึ่งรองรับภาษาไทยด้วยนะฮะ รองรับภาษาไทยแล้วก็มีธีมให้เลือกอีกหลายธีมนะครับ แล้วก็วิธีการเข้านะครับก็คือว่าให้เราพิมพ์เว็บเมล นะฮะตามด้วย โดเมนของเรานะฮะเว็บเมลตามด้วยโดเมนของเรานะครับ อันนี้ตัวอย่างนะฮะ หน้าตาการเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็เราลองเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหน้าตาอีเมลซึ่งจะมีทั้งอีเมลผู้ติดต่อแล้วก็มีทั้ง ปฏิทินนะฮะแล้วก็มีทั้งการปรับค่าส่วนตัวนะครับ หลายอย่างนะครับลองเข้าไปดูนะฮะ ในส่วนของ การสั่งซื้อนะครับเราสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยจำนวนบัญชีที่ต้องการนะครับเช่นหากว่าเราต้องการแค่1บัญชีนะครับ ตกบัญชีละ20 บาทนะครับจะเช่าเป็นรายเดือนหรือ12 เดือนก็ได้นะครับหรือสั่งซื้อเป็นเดือนหรือ12 เดือนก็แล้วแต่นะครับ หากเลือกเป็น12 เดือนนะครับให้ สั่งซื้อเลยนะครับตรงนี้ก็ราคาจะคำนวณอัตโนมัติเช่นเราซื้อ2บัญชีนะครับ นะฮะเราสามารถที่จะกรอกได้ว่าเราต้องการกี่บัญชีกี่ Account นะครับ กดสั่งซื้อนะครับปุ๊บ ในส่วนนี้นะครับถ้าโดเมนมีแล้วนะฮะก็ใช้โดเมนที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะใช้โดเมนใหม่นะครับหรือซื้อชื่อร้านชื่อใหม่นะครับชื่อโดเมนเช่น จะเป็นชื่อของอะไรดี นะฮะเป็น go sky com นี่นะครับ ดำเนินการชำระเงินนะฮะ ก็แสดงว่าในบัญชีนี้เดี๋ยวเราตรวจสอบก่อนนะฮะโอเคสามารถใช้งานได้นะครับกด select นะฮะ ตรงนี้ปิดไปนะครับผม check out นะครับ หลังจากที่เช็คเอาท์เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> เนี่ยหลังจากที่เช็คเอาท์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับทั้ง 1 โดเมนนะครับ จริงๆ ราคาโดเมน 250 บาท จริงๆ นี่เป็นราคาโปรโมชั่นในช่วงนี้นะฮะ ถ้าใคร ดูคลิปนี้แล้วก็มาจดบริการ แล้วยังราคา 250 บาทอยู่แสดงว่ายังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น นะครับ แล้ว ก็ราคา ของอีเมลนะครับสำหรับธุรกิจนะครับ 1 ปีนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนนะครับ create account นะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่อยู่นะครับ company นะครับ อะไรครับผมกรอกไปนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ จังหวัดนะฮะตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ city เมืองนะครับ ประเทศแล้วก็ตามด้วย จังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถที่จะกรอกได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ password นะฮะ password สำคัญมาก password ต้องประกอบด้วย 1 นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก 0 หมายถึงว่าตัวเลขนะครับ ตัวเลข0ถึง9แล้วก็อักขระพิเศษจะเป็นจุดหรือจะเป็น underscore หรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ยืนยัน password นะครับ ถ้าทุกอย่างทั้งหมดนี้เนี่ย มันเป็นสีเขียวแสดงว่าผ่านนะครับ แต่ถ้ามันเหลือสีแดงเงี้ยมันยังไม่ผ่านนะครับ โอเค หลังจากที่กรอกทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เราติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ create account นะครับ ซึ่งผมได้ create account แล้วนะครับ เดี๋ยวผม ไปที่ในส่วนของ login เลยนะครับ กูนะฮะ sign in นี่นะครับ ในส่วนของการชำระเงิน พี่น้องสามารถที่จะ เลือกเป็น PayPal นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครใช้ PayPal หรือเป็นบัตร Visa Mastercard หรือ Credit Card เนี่ย จะสามารถที่จะได้รับทันทีนะครับ ไม่ต้องยืนยัน การชำระเงินนะฮะ แต่ถ้าหากว่า โอนผ่านธนาคารหรือ True Money Wallet เนี่ยต้องยืนยันก่อนนะครับ การยืนยันก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับ หรืออาจจะไม่ถึง หรืออาจจะแค่ 2 นาที แต่ถ้าหากว่าใช้ credit card หรือเป็น Visa Mastercard เนี่ย ก็จะสามารถที่จะ ได้รับ product ทันทีนะครับ หลังจากที่เราได้ ชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ สักครู่นะฮะ ให้เราเข้าไปที่ เดี๋ยวนะกูนะฮะ ปั๊บ เดี๋ยวเข้าไปหน้าแรกก่อน บัญชีของฉันนะครับผม ล็อกอินเข้าไปที่บัญชีของฉัน นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ไม่ต้องงงนะครับ พี่น้องสามารถที่จะถ้าหากว่ามันเป็นภาษาอื่นนะครับ คือบางบัญชีเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ภาษาอาหรับให้เราคลิกตรงนี้นะฮะ รูปคนนะฮะแล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นภาษาอาหรับเนี่ยมันจะเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ถ้าหากว่ามันเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยก็คลิกที่ Your Account นะครับ and Security เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลได้นะครับ Edit Profile นะครับเปลี่ยน language ตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการจัดการอีเมลนะครับไปที่ Manage Order นะครับ Research Order แล้วก็เลื่อนไปที่ Email Business นะครับ คือตรงนี้จะไม่มีนะฮะของผมเยอะเพราะว่าผมสั่งซื้อเยอะนะครับ Business Email นะครับในส่วนนี้นะครับ Business Email คลิก นะครับ หลังจากที่เราคลิก Business Email แล้วนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ชำระนะฮะเดี๋ยวชำระก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยชำระนะฮะเดี๋ยวไปที่ ถ้าใครชำระมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ชำระ นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ไปที่ Manage Email Account นะครับ นี่นะครับสามารถที่จะ สร้างบัญชีได้นะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นชื่อโดเมนของเราตามด้วยอีเมลของเราเช่นเราจะตั้งว่า นะครับแล้วก็นี่เป็นอีเมลสำรองนะครับ ประเทศที่อยู่นะครับ ภาษานะครับเป็นภาษาอังกฤษโอเค ชื่อนะครับ ชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะฮะ สักครู่ จากนั้นก็เราสร้างบัญชีได้เลยนะครับหลังจากที่เราสร้างบัญชีเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องล็อกอินก็คือว่าพิมพ์ว่าเว็บเมลตามด้วยโดเมนของเรานะครับ ในส่วนของโดเมนเนี่ยก็คือว่าจะเป็นของเราทันทีนะครับหลังจากที่เราได้จดทะเบียนนะครับ ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมารีวิวนิดนึงนะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่ชอบหน้าตาอย่างนี้นะฮะเราจะเปลี่ยนหน้าตานะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน อาจจะเป็น Linux หรืออาจจะเป็นในส่วนของ Google นะฮะ Gmail นะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกธีมได้นะครับ เช่นใครชอบในแบบของ Gmail นะครับมันก็จะเปลี่ยน นะครับ ใส่ background ใส่อะไรก็ได้นะครับลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของการส่งอีเมลต่างๆเนี่ยก็ลอง พี่น้องเนี่ยสามารถที่จะเขียน ส่งเมลได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ